สวัสดีครับผม ก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนค่าย Taurus กระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็รีวิวกัน จับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัย นิ้วอยู่นอกกรงไกปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ ตรวจเช็คลูกในรังเพลิง ปืนปลอดภัย ลดนกลงนะครับ Taurus PT92 AFS-D นะครับทางซ้ายของตัวปืน สวยงามมากๆนะครับ เงางาม ต้นแบบเนี่ยมาจาก Beretta 92 FS แต่ปรับปรุงนะครับ เรื่องของคัน safe ต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่โครงปืนแล้วนะครับ ทางขวาของตัวปืนพลิกปืนไปนะครับ ก็จะระบุชื่อรุ่นบนสไลด์ AFS-D S มาจาก Stainless นะครับ สไลด์กับลำกล้องเนี่ยเป็นสเตนเลสโครงอลลอยนะครับปืนกระบอกนี้ ศูนย์ปืนนะครับที่มาก็จะเป็นศูนย์ตายตัวนะครับ เป็นการแต้มนะเป็นจุดสีขาวมาให้นะครับเล็งได้ง่าย นะ ในส่วนของความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีปุ่ม safe มาให้นะครับผลักขึ้นเข้า safe ได้ทั้งซ้ายและขวา นะครับ จังหวะผลักลงนะครับจะเป็นการเข้า safe ลดนก หรือตัวย่อก็คือตัว D นะครับ decocking ถือว่ามีความปลอดภัยนะครับมากๆนะแมกกาซีนนะครับจุได้ 17 นัด ถือว่าเป็น 9 มิลลิเมตรลูกดกนะครับ ลูกดกมากๆนะบรรจุแม็กเข้าตัวปืนนะครับปลดแม็กก็ทำได้ง่าย นะด้ามจับก็จะมีร่องนิ้วนะครับ จับได้กระชับมือดี ในการถอดถอดง่ายมากนะครับ นะทำการบิดนะครับปุ่มล็อกสไลด์ นะครับตามนี้เลย จากนั้นก็แยกนะครับโครงปืนแล้วก็สไลด์ออกมาสปริง recoil นะครับ ชั้นเดียว แล้วก็จะเป็นลำกล้อง ลำกล้องเนี่ยจะมีความยาวนะครับ เดี๋ยวออกมานิดนึง ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ เกลียวจะเป็นแบบเวียงขวา นะครับ สไลด์นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็น stainless steel นะก็ถือว่ามีความแข็งแรงนะครับ พอสมควร ต้นแบบมาจาก Beretta 92 FS นะประกอบกับก็ย้อนขั้นตอนนะครับ ใส่ลำกล้องใส่ตัวสปริง recoil guide rod เข้าไป ตามที่ทางเดิมนะครับระวังมันดีดนะ ต้องระมัดระวังนะครับ จับให้ดี ประคองไว้นะครับ ประคองไว้นิดหนึ่ง จากนั้นก็ประกบสไลด์กับโครงปืนเข้าด้วยกันตามรางนะครับ เสร็จปุ๊บก็บิด กลับนะครับ จบเรียบร้อยนะครับ สบายมากนะครับ ถอดประกอบได้ง่ายนะ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับ โดยการยิงนะที่ระยะประมาณสัก 10 เมตร แล้วก็ดูเรื่องของความแม่นยำการทำงานของตัวปืนนะครับต่างๆ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง คะแนนตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45K มาต่อไปทดสอบนะครับตัวปืน Taurus กระบอกนี้นะครับ PT92 AFS-D D ก็คือ decocking นะครับ สามารถที่จะลดนกได้นะครับ ในการใช้งานนะครับเชิงของการต่อสู้ป้องกันตัว บรรจุลูกเข้ารังเพลิงนะครับ ขึ้นลำจังหวะนี้นะครับ ใช้การลดนก ปึ๊บ แล้วก็เก็บปืนเข้าซอง นะแบบนี้นะครับก็จะมีความปลอดภัยสูงนะครับเมื่อต้องการที่จะใช้งานตัวปืนก็หยิบขึ้นมาจังหวะแรกจะเป็น double นะครับ double action ลองดูนะครับ เล็งที่เป้าล่างนะครับ ในจังหวะ double action ต่อไปก็จะเป็นซิงเกิลล้วนนะครับครั้งต่อไป อีกทีหนึ่งนะครับ ตึ๊บ สับไม่แตกนะครับมีรอยเจาะ จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยใช้การเหนี่ยวแบบ double ซ้ำก็ได้นะครับผมลืม นะบรรจุนะครับ แล้วก็ยิงอีกรอบหนึ่ง นัดที่5นะครับ แสดงว่าด้านนะครับมาซ้ำอีกทีหนึ่ง ค้างไว้ ทิ้งไปนะครับแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นก็ดึง ค้างสไลด์ เก็บปืนเข้าซอง สับย้ำหลายครั้งก็ไม่ด้านนะครับแสดงว่านัดนี้ด้านนะครับกลุ่มกระสุนไปดู นี่นะครับมาถึงแล้ว4นัด อยู่ตรงนี้เสียดายนัดนี้นะครับที่มันด้านไป ต่อไปให้เจ้าของปืนนะครับพี่สงทดสอบตัวปืน Taurus นะครับกระบอกนี้นะสวยงามมากๆนะครับ ระยะยิงก็ประมาณสัก10หลานะครับบรรจุแม็กเข้าตัวปืน พร้อมแล้วเริ่มยิง ตัวที่ใช้คือ FMJ นะครับ ปืนปลอดภัย ไปดูที่เป้ากันนะครับเป้าบน นี่คือเป้านะครับของพี่สงที่ยิงนะถือว่ากลุ่มดี
ครับ
ระยะประมาณสัก10หลา
ครับ
นะครับกับตัวปืนที่สวยงามมากๆนะครับ นิดนึงนะครับตอนจับเนี่ยรู้สึกน้ำมัน เยอะ
ชโลมเยอะไปนิดนึง
ชโลมเยอะไปนิดนึงนะครับก็เลยลื่น
ครับ
<laughs> ลื่นหน่อยนะครับแต่ถือว่าโดยรวมแล้วสุดยอดมาก
ครับ ครับ
นะครับตัวปืน
ได้ครับอาจารย์
นี่นะครับขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณมากครับไปพี่สงนะครับทดสอบการทำงานของตัวปืนจำนวน10นัดนะครับลูก
ครับสวัสดีครับ
LRN นะครับ135เกรน10นัดนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง ซ้ำต่อเลยฮะ แสดงว่าด้านนะครับ ซ้ำต่อเลยครับ แสดงว่าด้าน ยิงจบปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัยนะครับเจอด้าน2นัดแล้ว
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับกลุ่มกระสุน
อันนี้คือลูกซ้อมครับอันนี้คือลูกจริง เลมิงตัน 124 เกม
กลุ่มดีมากนะครับนี่ฮะ จำนวน9นัดนะครับด้านไปนัดหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณครับผม มานัดจริงนะครับ135เกรน กับ Taurus PT92 นะครับระยะสุดสนามนะครับตัวนี้ ลอง สบายนะครับ นัดเดียว ปืนปลอดภัย ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับ Taurus นะกระบอกนี้นะครับ PT92 AFS-D ปืนปลอดภัยนะครับเจ้าของปืนนะอยู่ตรงนี้นะครับ ชอบ Taurus
ชอบ
นะเพราะว่าพี่สมมี Taurus หลายกระบอกมาก
ใช่
หลายโมเดลมากๆนะครับอันนี้ก็หนึ่งในคอลเลคชัน
ครับ
นะครับทำไมถึงเลือกกระบอกนี้ฮะนิดนึง
ใจ จริงๆตอนแรกที่ชอบอะชอบบาเลต้า92แต่ทีนี้พอไปเจอสมัยก่อนเมื่อปี 43อะ
ครับ
เลยเห็น PT 99ข้างหลังมันจะเป็นศูนย์ปรับปรากฏว่าได้ตัวนั้นมา
อืม โอ้ ครับ
แล้วนี้พอดีเกิด อยากจะขายพอขายไปปุ๊บเสียดายก็เลยกลับมาเอาตัวนี้ใหม่
อืม ครับ
ซึ่งตัวนี้มันได้ร่องนิ้วได้กันไฟฉาย
อ่า
ครับแล้วก็ fitting มันอะเทคโนโลยีมันทำมาดีกว่าเดิม
ดี อืม
กลุ่มกระสุนที่ผมไปทดสอบเนี่ยกับอาจารย์เนี่ยดีมาก
ดีมากครับใช่ครับยิงดีมาก
ครับครับ ครับ
ครับผมคะแนนนิดหนึ่งครับกระซิบนิดหนึ่ง
ก็ประมาณ45
โอ้โห ประหยัดมากนะครับ 45K นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่สงนะครับที่อนุเคราะห์ตัวปืน
ครับ
นะครับกระบอกนี้
ครับ
มารีวิวกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ